วิกฤตเมียนมาเหมือนจะมีความคืบหน้าแบบไม่ค่อยคืบหน้าสำหรับอาเซียนค่ะ วันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน นัดประชุมกันนัดพิเศษ ที่สำนักเลขาธิการอาเซียน กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย นัดหารือกันเรื่องวิกฤตเมียนมาโดยเฉพาะ เพราะว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่ยืดเยื้อคาราคาซังมานานกว่า 1 ปีแล้ว นับตั้งแต่วันเกิดรัฐประหารเมื่อ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 เรื่องที่รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนหารือกันวันนี้ก็คือเรื่องฉันทามติ 5 ข้อที่ยังไม่มีความคืบหน้า ยิ่งไปกว่านั้นก็คือสถานการณ์ความรุนแรงในเมียนมาหนักมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ผลที่ออกมาจากการประชุมวันนี้ก็คือทางรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนระบุว่าน่าจะต้องกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนสำหรับเมียนมาเพื่อที่จะเดินหน้าตามฉันทามติ 5 ข้อ ซึ่งพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ก็ยังไม่ได้ทำตามคำมั่นที่ให้ไว้นะคะ และขณะนี้อาเซียนกำลังถูกทวงถามถูกกดดันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าจะกดดันเมียนมาไป มากกว่านี้ได้อย่างไร อาเซียนก็คงจะยังไม่ตัดสินใจ ปลดเมียนมาออกจากความเป็นสมาชิก แต่วิกฤตเมียนมาก็น่าจะยังเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอาเซียนต่อไปค่ะ